ฮะ อ๋อ ใช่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  อ๋อ นี่ตัวใหม่เหรอ อ๋อ นี่ครับ ใช่ใช่ใช่ ตัวเก่า อ่า บางคนอาจจะเห็นนะครับว่ามี trident อยู่ ผมก็เลยทำการแลกไปเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับผม knboymc ครับ เช่นเคย ใน minecraft เอาชีวิตรอด ในวันนี้ครับ ก็เป็นตอนที่ เท่าไหร่นะ สามสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ สามสิบหกหรือสามสิบเจ็ด ไม่แน่ใจนะครับ จากครั้งก่อนครับที่เราได้ อ่า ไปทำฟาร์มทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปครั้งที่แล้วก็คือเราจะมาทำฟาร์มไม้กันนั่นเอง คือตอนนี้ไม้เราค่อนข้างขาดแคลนอะนะ อ่า จริงๆนะ คือตอนนี้ไม้เราแทบจะไม่เหลือบ้านเลย เออ คือแบบจะ จะใช้ไม้ทีใช่ไหมครับ ผมก็ต้องมานั่งฟาร์มตรงเนี้ย ต้องมานั่งยืนรอเงี้ย คือแบบเสียเวลามาก แต่ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนลองมาปลูกต้นนี้ดูว่ามันจะได้ผลผลิตอะไรบ้างเนาะ คือถ้าเป็นต้น spruce เนี่ยมันก็จะได้เป็น log แล้วก็ อ่า sapling แล้วก็ stick นะครับ ก็ไอ้ sapling จริงมันเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าผมไปนู่นครับ ไปย่อยนะ เอาไว้ใส่ composter หมดนะ ส่วนอันนี้เป็นต้นโอ๊กก็คล้ายๆกัน แต่ว่าได้เป็นไม้ log แล้วก็ sapling แล้วก็ stick เหมือนกันครับ แล้วก็แอปเปิลนะ ก็เพิ่มเติมมาคือได้แอปเปิลด้วยนะ ก็ ก็ถูกแล้วใช่ไหมครับ เออ ต้นโอ๊กก็คือเป็นต้นแอปเปิลนั่นแหละ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ อ่า อันนี้นะครับในการก่อสร้างแล้วกัน โอเค มา เดี๋ยวผมจะ วันนี้น่าจะต้องใช้ขวานครับ คือแบบ เฮ้ย ไม้ เรา เรา เราเล่นกับไม้นะ เราก็ต้องใช้ขวานปา เออ วันนี้น่าจะต้องใช้ เราต้องใช้ขวานแหละ คือปกติผมเป็นคนที่ไม่ถือขวานนะ ไม่ค่อยใช้ขวานเท่าไหร่เลย ซึ่งพื้นที่ที่ผมจะทำก็คือ ตรงนี้ครับ น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละนะ เพราะว่ามันอยู่ที่ spawn เนาะ bug ครับ ปีก bug อืม ปีก bug ใช่ เป็นตรง spawn เนี่ย spawn ช้างเนี่ย จะเป็นที่ทำไมครับ ที่ทำให้เราเนี่ย อ่า มันเรียกว่าไง มันโหลดอยู่ตลอดเวลานะ มันก็จะทำงานตลอดเวลา จะให้ฟาร์มไหน ฟาร์มไหนที่ทำไมครับ ได้ผลผลิตที่เยอะ เราก็มาทำใน spawn ช้างนั่นเองนะครับ ใช่ครับ เช่นเดียวกับฟาร์มนี้ ฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ ฟาร์มอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผิดครับ ไม่มีวงจรอะไรทั้งสิ้นนะ ก็คือ ก็คือเป็นฟาร์มแบบตรงนั้นแหละนะ ฟาร์มนั้นเลย แค่เราเปลี่ยนไอ้ข้างบนออกเท่านั้นเอง เออว่ะ พูดถึงพูดตรงบนออก ผมลืมเตรียมเคลเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ เราจะต้องไปเอา hopper เอาเพชรด้วยครับ เพราะเราต้องใช้ขวานที่จำนวนเยอะมากๆนะ เดี๋ยวผมเอาเหล็กกันแล้วกัน ตอนนี้เหล็กเราค่อนข้างเยอะเลยนะ ตอนนี้ผมอัดบล็อกไปทั้งหมดเจ็ดลังแล้วมั้ง เจ็ดลังแล้วมั้งนะ ตอนนี้เหล็กมาอย่างเนี่ย ผมไม่ได้ เอ เอฟ เค คือเห็นว่าแค่นี้ไม่เยอะ แต่ว่าผมเพิ่งอัดไปไง อัดไปเท่าไหร่วะ สิบ เกือบสิบลังตรงนั้นนะครับ ผมไม่ได้มาอัดตรงนี้แหละนะ ก็ถึงไหนแล้ววะ อ่า ถึง ถึงกล่องที่แปดนะครับ เหล็กเยอะมาก เดี๋ยวเราจะต้องทำการระบายเหล็กแหละ ถ้างั้นเดี๋ยวมันเต็มนะครับ เต็มแน่ๆนะ ผมว่าเต็มแน่ๆ ปุ๊บปิดประตูด้วย เดี๋ยวมีตัวอะไรเดินเข้าไป บันเทิงแน่ครับ เราไม่ต้องเอาเพชรเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เหมือง คือจะบินไปก็ได้แหละ แต่ว่าไม่เอาครับ เปลืองพลุ <laughs> เปลืองพลุนะ ไม่เอาดีกว่า โอเค เราก็จะทำต้นไม้อย่างน้อยสักหกต้นก่อนละกัน เอาเป็นต้นไม้ที่แบบปกติธรรมดา ก็คือมีต้นโอ๊ก birch jungle spruce acacia แล้วก็อะไรวะ ต้นหนึ่งอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ นึกไม่ออกว่ะ นึกไม่ออกอ่ะ ต้นหนึ่งอะไรนะ นึกไม่ออกอ่ะ มีโอ๊ก มีส มีโอ๊ก มี birch อ๋อ dark oak ใช่ dark oak dark oak น่าจะเป็นอะไรที่ผมแทบลืม เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบต้นมันเท่าไหร่นะ อ่า โกเบอรี่ ก็เก็บมางั้นเลยครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะ ผมว่าน่าจะทำแหละนะ น่าจะทำฟาร์มอยู่มั้ง ไม่รู้ ก็เก็บไปเรื่อยครับ คือผมไม่ค่อยมาเก็บเท่าไหร่ ตรงนั้นเดี๋ยวผมค่อยไปทำนะ เดี๋ยวผมต้องไปทำเป็นฟาร์มสมัติอีกทีนึง ก็อาจจะเร็วๆนี้แหละ อาจจะได้ทำเร็วๆนี้นะ คิดว่า เดี๋ยวขอขโมยโต๊ะครับ ไม่ต้องหรอก ผมว่าไม่ต้องขโมยหรอก ตรงนั้นนำมาเยอะ อ่า ผมว่าขโมยด้วย ขโมยไม่ใช่ขโมยโต๊ะครับนะครับ ขโมยฟาร์ม ใช่ ผมจะขโมยฟาร์ม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตีผิด เออ ว่าต้องใช้ item frame ด้วยนี่ว่า ตายแล้ว ผมต้องมารื้อกองขยะของเราเหรอเนี่ย <laughs> กองขยะ มา เดี๋ยวรื้อกองขยะหน่อยนิดนึงครับ clay อย่างนั้นเหรอ clay อยู่ไหน clay กับอะไรนะ clay กับ item frame เนาะ ที่เราต้องใช้ item frame เอามาแค่ห้าอันก็พอ เพราะเรามีแล้วหนึ่งเนาะ stick เดี๋ยวแบบตรงนั้นก็ได้ ส่วน clay เหรอ clay ผมเคยมีปะ อืม เหมือนเคจะไม่มีเลย อู้ฟ้าประทานมาให้ครับ เคอย่างเยอะ อ่า โอเค อันนี้เป็น Data Pack นะครับ ที่ผมทำขึ้นมาก็คือ เอาทรายมาวางนี้ แล้วก็คราฟเป็นเคได้นะ อันนี้ไม่ต้องตกใจว่า เฮ้ย ทำไมมันคราฟเป็นเคได้ มันแปลกๆ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เดี๋ยวนะ ทำอะไรนะ ไอ้นั่นน่ะยังไง กระถางต้นไม้ ผมลืมแล้ว ไม่ค่อยได้คราฟ แบบนี้ปะ ทำเป็นบริก ใช่ปะ แล้วก็เอามาใส่ใน แบบนี้ ใช่ปะ เดี๋ยวนะ ทำไมชื่อไอเทมมันคล้ายๆกัน เฮ้ย ทำไมชื่อไอเทมมันกันเป๊ะเลย โอเค เดี๋ยวเราทำการขโมยนิดนึงนะครับ ตึ๊บ ขโมยเลย คือตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยที่เป็นบล็อกเนี่ย เราสามารถใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นบล็อก บล็อกหญ้าอย่างเงี้ย ไม่ต้องนะครับ ผมนึกว่า item frame จะลอย ปฏิโท โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้ไปเผาเลยละกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวหน่อยเราก็ไม้เยอะแล้วครับนะ เอาไม้เผาเลย แล้วก็ โอเค เราต้องหาอีกสักเท่าไหร่ เติบ สาม สี่ อันนั้นห้าใช่ไหม อ๋อ น่าจะพอแหละนะ ผมว่าน่าจะพอแหละ ปึ๊บ เติมเชื้อเพลิงนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาคราฟขวาไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยวเพิ่ง อย่าเพิ่งคราฟเลยครับ เพราะว่ามันจะรกตัวเอา เนาะ มันจะรกตัวเอา อันอย่าเพิ่งคราฟเลย โอ๊กแพง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอีกทีนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวไปทำฟาร์มก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากเกินไปนะครับ เราวันนี้เราอาจจะยังทำฟาร์มไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำเป็นฟาร์มเหมือนโรงงานเอาไว้ตรงนั้นเลย แล้วก็มีเครื่องใช้ไอเทมด้วยนะ <coughs> ซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องต่อขึ้นไปนะ อืม น่าต้องทำข้างบนนะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นกล่องพรึบออกมาสัก สี่ห้า ใบ แล้วก็จะมีให้เลือกว่า เฮ้ย เราจะเอาอะไร ไม้โอ๊กเราก็หยิบมา สปูดเราก็หยิบมา นึกออก เรียกว่าภาพออกใช่ไหมครับ แล้วก็มีแอปเปิลใช่ไหม มี stick อย่างเงี้ย เราก็หยิบในกล่องเลย ส่วนข้างบนก็ผลิตไปอย่างเงี้ย เออ น่าสนใจนะ เอาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะ Ender Chest ขอ Ender Chest หน่อย ตึ๊บ ส่วนไม้ครับ เก็บไปกดเลย ตึ๊บ อ่า โอเค เราจะต้องทำระดับไหนดีเนาะ ผมไม่มีไอ้นั่นอะ ไม่มีอะไรนะ ไม่ ไม่ได้เอา scaffolding จะไปไปเอาดีไหมไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ฮะ อ๋อ ใช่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  อ๋อ นี่ตัวใหม่เหรอ อ๋อ นี่ครับ ใช่ใช่ใช่ ตัวเก่า อ่า บางคนอาจจะเห็นนะครับ ว่ามีไทเทนอยู่ ผมก็เลยทำการแลกไปเรียบร้อยนะครับ เรากดผมไม่เอาจากไฟล์ พี ซี มานั่นแหละนะ แป๊บหนึ่งแล้วก็รีบวิ่งกลับมา มาแลกกับ อ่า มันชื่อว่าอะไรนะ อ่ะ ชื่อว่าอะไรนะ Wandering Trader อ่า ใช่แล้ว มันก็จะสุ่มไปเรื่อยนะครับ คือแบบมี Nether ก็มี ทะเลทรายก็มีนะครับ คือมันมีไปเรื่อยเลย เราจะต่อขึ้นตรงไหนดีนะ คือมันต้องเป็นแบบเหมือนเป็นคานไว้ก่อนนิดหน่อย อย่างน้อยเราต้องไปห้าบล็อกขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็มี โอ้โห ใช้เยอะเหมือนกันนะ หรือว่าเราจะทำระดับนี้ แต่ไว้ข้างหลัง แล้วค่อยสูบไอเทมขึ้นไป แล้วก็ไปคัดแยก อืม ใช้ได้อยู่เนาะ เอาไว้ดี จะมืดแล้วด้วย เออ เอาเป็นว่าเอาไว้ข้างล่างก็ได้ครับ แล้วก็ทำเป็นห้อง เป็นห้องดีกว่า เป็นห้องไว้ แล้วเราก็ดูดไอเทมมา ดูดไอเทมมา แล้วก็สูบไอเทมขึ้นไป แล้วก็เอาไปใส่ในกล่องคัดแยกอีกทีหนึ่ง เออ น่าสนใจ เราจะได้ไม่ต้องต่อไง โอ้ เสียเวลา ต่อทำไมเสียเวลาเนาะ อืม โอเคเนาะ น่าจะใช้ได้แหละ มา แอปเปิลเก็บไปเลย เก็บวันนี้ไปก่อน เดี๋ยว sapling เราเข้าไปเอาก็ได้ ส่วน โอเค item frame อย่างนั้นเหรอ อยู่ไหนเอ่ย อ่าห้าอัน โอเค ช้ามาครับ มันจะได้ไม่รก นะ อืม โอเค สิ่งต่อมาเราก็ต้องใช้ กล่องเหรอ กล่องจำเป็นไหม ตอนนี้เหรอ กล่อง อ่า เอามาก่อนก็ได้ครับ ชั่วคราว ของชั่วคราวเดี๋ยวเราค่อยทำ อะไรนะ เครื่องคัดแยกที่ไอเทมที่หลัง เนาะ เราก็มาทำมาเลยครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ชั่วคราวไว้ก่อนครับ หกต้นเนาะ จริงๆเราต้องทำเป็นไม้ไอ้นั่นด้วยนะ ไม้ในนรกอะ่ะ เออ เอามา เออ มันก็เป็นไม้เหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นไม้เหมือนกันนะ โอเคได้อยู่ นั่นก็จะเป็นแปดชนิดเนาะ ไม้แปดชนิดด้วยกัน แล้วก็ที่เหลือครับก็ hopper เลย hopper ผมก็ว่าอยู่ทำไมครับไม่ได้ hopper ไม่มี ไอ้ไม่ ไม่มี ingot จะบ้าตาย อ่า hopper ทั้งหมดเจ็ดอันเนาะ เอ้า แปดอันจนได้ โธ่ คือไม่อยาก craft เกินไงครับนะ craft เกินมันก็จะเหลือนั่นแหละ ถึงเราจะมีเหล็กเยอะก็ตามทีมันก็เสียได้นะ อืม ครับกูเนาะ แล้วก็ทำการวางดินได้เลยครับ วางดินเข้าไปเลย แบบนี้นะ ต่อมาเราก็จะใช้วาง item frame วางวางวาง อู้ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปเอา item frame เพิ่มอีกสองอันด้วย ไปเดี๋ยวเราไปนอนด้วยครับ บินไปดีไหม อยู่ไหนเนี่ย ผู้ ผู้อยู่ไหนอ่ะ ทำไมไม่บีบด้วย ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาหนังเนาะ เอาหนังอีกสอง หนังเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ค่อนข้าง <laughs> อ่า อีกสองละกันเนาะ ผมหายนั่นอยู่ หายมันเข้าสแต็กกันอยู่ มันจะได้ไม่รก <laughs> ป่ะ อ่ะ เออ ใช่เลย ผมลืมเคลย์ผมเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ขอคัดตัวนี้ก่อน โอเค แล้วก็มา ไม้มา ขอคืน ไป เออ ครั้งนั้นก็ได้ครับ ครั้งนั้นก็ได้ โอ้ เสียเวลาเดินอะชึบ มา flower pot ใช่ปะ ใช่ ห้าอัน ผมลืมไปว่ามัน เพราะผมจะเอาแปดเนาะ มันก็จะไม่พอนั่นแหละ ตึ๊ดตึ๊ด อยู่ไหนวะ ตึ๊บ โอเค เราก็ต้องเอามาอีกสองอัน อ่า เอาเป็นอะไรดี ผมจะเรียงจากทางไหนดี เอาเป็น เดี๋ยวขอขวานหน่อยนะ ขวานเพชรทั้งหมดหกอัน โอเค ก็จะขาดหนึ่งอันเนาะ คือ Data Pack ตัวนี้มันใช้ได้แค่ ขวานเพชรนะครับ ขวานไดมอนด์กับขวานเนเธอร์ไลท์เท่านั้น ดังนั้น ต้องมีเพชรค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงจะฟาร์มฟาร์มนี้ได้นะ มันก็ดูสิ้นเปลืองนั่นแหละ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ของผมนะ ไม่ได้ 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 บ้าบอ บ้าบอที่สุดเลย ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อืม โอเค เดี๋ยวผมคราฟอะไรเนี่ย อันนี้ดิน ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ เอาขวานมาหนึ่งอัน โอเค เพชรนี่เป็นอะไรที่อยากคราฟเกินนะครับ เพราะว่ามันเรื่อง เดี๋ยวนะ hopper ผมทำถูกเนาะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาออก เอาออกอีกทีนึง ตอนที่เรามีเครื่องไอเทม อ่า ตอนนี้เรามี brick อยู่หนึ่งอันเนาะ เราจะต้องทำการทำ เออ โอเค ไม่มี อะไรอ่ะ อ๋อ โกอินเซก ต้องใส่ข้างหน้ามีน้ำครับ มันเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปลาหมึกอยู่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ อ่า เตรียม sapling มา เกือบทั้งหมด ผมลืม ลืมไอ้นั่นอะ อะไรนะ fungus คือไหนเอ่ย ตึ๊บ อืม โอ้ แย่แหละ ไม่มีนะ เฮ้ย fungus เราไม่มีเหรอ เฮ้ย บ้า ไม่มีได้ไง อืม โอ้โห ไอเทมนี่คือแบบ ปลอมตัวได้ดีมากครับ นะ ผมนี่แทบมองไม่เห็นเลย โอ้โห ผมนี่นั่งหาอยู่ตั้งนาน ขอโทษ โอเค อุ๊ย อะไรอ่ะ โอเค ต่อมาเราก็จะทำการวางต่ออีกนิดนึง แล้วก็เรียงนิดหน่อยนะครับ จากต้นเล็กต้นใหญ่แล้วกัน ต้นโอ๊ก ต้นเบิร์ด อ่า อาเคเชีย อะไรดีนะ เอา dark oak ก็ได้ครับ แล้วก็ jungle อยู่ไหนเอ่ย jungle แล้วก็ spruce spruce เออ ตึ๊บ โอเค นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาต้นที่เหลือ ตึ๊บ crimson กับ fungus เนาะ มันชื่อว่าอะไรนะ crimson fungus อ่า โอเค แล้วก็ wart fungus โอเค เอา wart fungus ตรงนี้ แล้วก็นี้ อ่า เราก็ได้แล้วครับ ฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติ แค่นี้เราก็รอ คือถามว่าแค่นี้รอได้ไหม เราก็เสร็จแล้วนะ อืม เราก็เสร็จแล้วนะ แต่แค่ทำไมครับ มันยังประมาณว่า มันก็มันก็ฟาร์มไม้อัตโนมัตินั่นแหละ แต่ว่าทำไม มันแบบ มันก็เป็น มันไม่เรียง item อ่ะ เออ ขอแคปรูปนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าปกของเราในวันนี้นะครับ อ่า ซึ่งผมลืมอะไรไหม ไม่น่าลืมนะ มันน่าจะใช้ได้นะครับ ได้นี่อะไรแล้ว นี่ไง ได้ไม้ birch แล้ว อาจสังเกตว่าเมื่อกี้ผมไม่มีไม้ birch อยู่ในตัวเนาะ อ่า ในตอนนี้เราไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราดูในกล่องทีครับ นี่ไงได้แล้ว เฮ้ย dark oak ได้ผลผลิตทีเดียวสองเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้ก็ได้ ได้ดีอยู่นะ อันนี้ช้า เนี่ย สองเนี่ยช้า อันนี้ไปแล้วอ่ะ เออ งูเรื่องนะ jungle ล่ะ jungle ก็ได้สาม โอเค อันนี้ล่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ได้อยู่ สามเหมือนกัน เฮ้ย นี่ได้ shroomlight ด้วย ถือว่าดีครับ ดีมาก ได้แบบ fungus ก็น่าจะ น่าจะเป็นที่หนึ่งครับที่เราจะได้ทำไมครับ น่าจะได้ ได้ bone meal อีกแล้วอ่ะนะ อ้าว นี่ก็ได้อยู่ โอเค ก็โอเคแล้วแหละนะ อืม ประมาณนั้นแหละ นะ อันนี้ก็มันก็ช้าสองเนี้ย คือมันไม่รู้จะทำยังไงอะ คือฟาร์มไม้เนี่ยมันก็อัตโนมัตินะคือมันเราไม่ต้องมานั่งตัดไม้เอง ไม่ต้องมานั่งเสียขวานใช่ไหมเราต้องไปซ่อมอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบอีกแบบหนึ่งอะที่เป็นแบบไม่อัตโนมัติเนี่ยเราก็ต้องเดินไปตัดใช่ไหม อ่า แล้วถ้าแบบต้นสูงๆมันก็แบบ ลำบาก มากๆเลยเนาะ เออ แบบนี้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านะครับ เราก็จะมาทำการ เปลี่ยน hopper นิดนึง ให้มันวิ่งมาทางนี้นิดหน่อย นะ แล้วก็สุ่มไปที่ไปปลื้ด แล้วก็ไปเคลื่อนขั้นที่ไอเทมข้างบนนะครับ แล้วก็จะ ปล่อยไอเทมมาที่แต่ช่องว่า อันเนี้ยคือ อ่า oak log birch log อย่างเงี้ย ก็เรียงไปว่ามีกี่อัน เดี๋ยวผมจะต้องไปดู ต้องไปดูอะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งครับว่า ในแต่ละต้นเนี่ย มันออกผลผลิตเป็นอะไรบ้างนะ อ่า ซึ่งผมก็คิดไว้แล้วว่า เฮ้ย เอ สอง เนี่ยมันน่าจะใช้ได้นะ คือมันสามารถผลิต shroomlight ได้ แต่มันน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ผมคิดว่า อืม เนาะ ช้ามากสอนเนี้ย ทำไมเบิร์ดไม่ทำงานเลย ทำไมเบิร์ดไม่ทำงาน ทำไมเบิร์ดอู้งาน <laughs> โอเค เอาเป็นว่าใกล้หมดแล้ว เอาเดี๋ยวนะ บั๊กเฉยเลย โอเคครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะต้องไปทำการทำวิจัยดูนิดหน่อยว่า ไอ้ทั้งหมด แปด ต้นเนี้ยมันออกผลผลิตเป็นอะไรบ้าง และเดี๋ยวผมจะไปออกแบบเครื่องขยายไอเทมว่า อ่า เราต้องใช้กี่เครื่อง แล้วผมจะได้ไปครับได้ถูกเนาะ hopper มาได้ถูก โอเคเนาะ ก็ถ้าใครชอบครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกด Share ให้เพื่อนเพื่อนดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ